On your light and be like, yes. And
เห็นไหมคะ จาก ดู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 ความหนาว snow หิมะตกหนักค่ะ ตกหนักตกหนัก หิมะตกหนัก <laughs> จากแคลการีค่ะ มาเล่นหิมะกันค่ะ ดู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 กำลังตกหนักเลยค่ะ ดูดูดูหิมะ พายุหิมะเข้านะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยปลิวเข้าตาเลยค่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เก็บภาพให้ชมกันนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเฮ้ยดูดูดูหิมะฮันเตอร์จะไปไหน กลับมาเร็ว กลับมากลับมา โอ้ยปลิวเข้าตา เห็นไหมคะ โอ้ย นี่ นี่ สูงเลย สูงเลย ตกมา2 คืนค่ะอ้าวกลับมาเด้อกลับมาฮันเตอร์ ไป ไปเข้าบ้าน <laughs> เข้าบ้าน เข้าบ้านบไป ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ กลับมา ฮันเตอร์ ไปแล้ว หาเรื่อง ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน โอ้ย คุณผู้ชม ชีวิตคนเมืองหนาวนะคะ เข้ามาฮันเตอร์มันจะไปเที่ยวอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ไม่รู้จักหนาว ไอตัวไม่รู้จักหนาว ใครไม่รู้จักหนาว นี่เหรอ คนนี้ไม่รู้จักหนาว รอบบ้านค่ะ รอบบ้านเออ ฮัลโหล ปั้นหิมะ อ่ะ เราจะปั้น เราจะปั้น snow โอ้ย อู้ อ่ะ เร็วๆ อู้ โอเค บ๊ายบาย